สวัสดีครับ วันนี้มาพูดกันในเรื่องสมุนไพร ฟ้าทะลายโจร อีกสัก ครั้งนะครับ สมุนไพรฟ้าทะลายโจรนี้ มีสรรพคุณทางด้านการรักษาเกี่ยวกับ อาการ เป็นไข้หวัด เจ็บคอ ลดน้ำมูก ลดไข้ ลดอาการเจ็บคอ นะครับ สำหรับสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนี้ จะช่วยยับยั้ง การแพร่กระจายของไวรัสบางชนิดนะครับ และก็ จะช่วย ลดอาการของ การเป็นไข้หวัด นะครับลดน้ำมูก และก็ลด เกี่ยวกับการเจ็บคอ รักษา อาการเจ็บคออาการไอ นะครับ ลดการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรีย นะครับเกี่ยวกับ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะครับ ฟ้าทะลายโจรนี้ ก็มีสารอยู่ หนึ่งชนิดนะครับ ที่เรียกว่า แอนโดรกราโฟไดนะครับแอนโดรกราโฟไรนะครับสามารถยับยั้ง เชื้อไวรัสบางชนิดได้นะครับ สำหรับ สารที่อยู่ในฟ้าทะลายโจร นะครับ ควรจะมีไว้เพื่อเป็น ยาประจำบ้านนะครับ สำหรับไว้เพื่อรับประทานแก้อาการเป็นไข้แก้เจ็บคอ ลดอาการ เป็นไข้เป็นหวัด แม้กระทั่ง ลดอาการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสบางชนิดนะครับ สำหรับ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะครับ ทางการแพทย์ก็ได้วิจัย ออกมาแล้วเกี่ยวกับสรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะครับจะช่วยลดหรือยับยั้ง อาการ ของผู้ที่ป่วย เป็นไข้ หรือเจ็บคอ ป่วยจากอาการของติดเชื้อ ไวรัส โคโรนานะครับ จะช่วยลดอาการ จากหนักให้เป็นเบาได้นะครับ สำหรับ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะครับ ควรมีไว้เพื่อ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ ไว้เพื่อกินรับประทานแก้ไข้แก้หวัด ลดน้ำมูก แก้เจ็บคอนะครับสำหรับ ฟ้าทะลายโจรนะครับ ทางการแพทย์ก็ได้วิจัยออกมาแล้ว แล้วก็ได้ ให้ เป็นยา สามัญประจำบ้าน ติดไว้สำหรับ บ้าน เพื่อรักษาอาการ ลดอาการ ต่างๆลดอาการป่วยจากการเป็นไข้เป็นหวัด ลดจากอาการเป็นไข้เป็นหวัด แก้เจ็บคอ ต่างๆนะครับสำหรับสรรพคุณของ ฟ้าทลายโจรนะครับ ทางการแพทย์ก็ได้วิจัยออกมาแล้วมีเชื้อเอ่อมีสารอยู่ มีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า แอนโดกราโฟไลท์นะครับแอนโดกราโฟไลท์นะครับ สารชนิดนี้สามารถที่จะยับยั้ง ยับยั้ง เชื้อไวรัสหรือลด อาการของผู้ป่วย จากโคโรโคโรนาโควิดได้นะครับ สำหรับว่าฟ้าทลายโจร นะครับ ก็ ให้มีไว้เพื่อประจำบ้านติดบ้านไว้นะครับ สำหรับสมุนไพรสมุนไพร ฟ้าทลายโจรสำหรับสมุนไพรฟ้าทลายโจรเพื่อ การรักษาหรือ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ นะครับสำหรับ สรรพคุณของ ฟ้าทลายโจร นะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับ มีสารอยู่ชนิดหนึ่งที่ สามารถลดหรือยับยั้ง หรือ ลดหรือยับยั้งเชื้อไวรัส ของผู้ป่วยได้นะครับ จากหนักก็เป็นเบานะครับ จากเบาก็ไม่ ทำให้เกิดการแพร่กระจายได้นะครับ สำหรับสรรพคุณของฟ้าทลายโจรครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับ